สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ มื้อนี้บ่าวกัปตันกับมาดำนาซอยแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงฮักกันแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เจ็บตีนเด้ พี่น้อง หน้าดินเหนียวพี่น้อง สังเกตหน้านี่บ่าวกัปตันมามือแรกก็มาดำนาซอยแม่เฒ่าก็เจอเลย <laughs> โอ้ย ผู้ พี่น้องเอ้ย ดำหน้าพงผู้ทางหน้าซุ่มอยู่ดอกทางหน้า ซุ่มแหน่แหงแหน่ตัวนี้ตี แหงครึ่งๆเลยพี่น้อง นี่ อือฮึเจ็บเจ็บ โอ้ เจ็บอีหลี ผู้พี่น้อง หากระดำแล้วครึ่งไห้พี่น้องเอ้ยหน้าไห้ใหญ่ หน้าเบิกแหละเขาไปเถาพอเถาเพิ่น โอ้ เจอพี่น้องเจอซึกนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เจอหน้าผงพี่น้องบาดนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ ซักหลุมเอาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเจ็บหัวปูมือพี่น้องเอาไปดำแข็งๆเนี่ยนี่บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เอาไม้ซักไอ้หลุมเอา ดำถาพ้นพี่น้องลังเถื่อพ้นมาห้วยให้ก็พอสิได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ตายดอกคันพ้นมาห้วยเพราะว่า ไอ้พังข่าวอยู่ว่าพ้นสิตกมาให้อยู่พี่น้อง
บ่ตกตายแท้เนาะ
อือฮึ พ้นบ่ตกนี่ตายแท้ซักหลุมเอาแนวนี่ แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งแห้งบ้านบ่าวกัปตัน <laughs> คือบ่คือบ้านคนอื่นเนาะบ้านนี่เนาะ เขาว่าคันพ้นบ่ตกนี่มีคนมันทางเลยพี่น้องคำไอ้เสือถือโบราณเพิ่น
เอ้ย
อืมมีคนมันทางมาเพราะว่า บ้านใดก็ตกเนาะบัดมาเว้นแต่บ้านบ่าวกัปตันนี่ เขาว่ามีคนมันทางพี่น้องต้องเอาหมูเขาไปหอไปเลี้ยงหอก่อนคอยพ้นตก แต่ยังบ่ฮู้ว่าไผมานทางเดี๋ยวนี้ <laughs> พูดนะ แหง แหงสีดำหน้าพุงพี่น้องนี่เด้ไม้ซักหลุมบ่าวกัปตันนี่นี่ ไม้ซักที่เอาเขาใส่พี่น้อง <laughs>
ซักเองบ่ดำเองบ่
อืม โอ้ย ดินเหนียวเถอะเด้ดินนี่
นางย่างก็เจ็บตีนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โคตรว่าหน้าผง
เออ
น้ำนั่นว่านเนี่ยละลายอยู่ได บัดตื่นมาละบกเบิดมันกินบ่ทันอิ่มเนาะ
อืม น้ำลงพื้นดินยังลงพื้นยังบ่ทันเบิดพี่น้องดำหน้าผงพี่น้อง
บ่ทันอิ่ม
อืม ดำหน้าผงหน้าดินเหนียว เบิ่งน้องบูมดู
อืม
น้องบูมเพิ่นบ่เคยมาดำหน้าจักเถื่อพี่น้อง สองปีสองพันยี่สิบแม่เพิ่นใส่มาดำนาซอยแม่เฒ่า มาฝึกแอบไอ้เฮียนดำนาพี่น้องน้องบูมเพิ่นอยู่แต่เฮือนซอยเวียกแม่อยู่ทางเฮือนเนาะขายเครื่องขายของบ่เคยดำไร่ดำนาแม่ให้มาลองเบิ่งดำนาพี่น้อง <laughs> ร้อยยิ้มดู <laughs>
อายุกระดำเป็นอยู่
ดำเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยดำนาบ่ยากหากต่างแต่ว่าสิยัดหัวเขาแม่เฒ่าหักบ่หรือว่า <laughs> ใดบ่จักจักสิใหญ่หรือบ่ใหญ่แหละไข่ดอกดินแล้วยัดลงจับอันนั้นเด้อร้อยจับหักไอ้สุดเลยเอออย่าไปเฮ็ดไอ้ข้อยาวได้ข้อยาวหักเบิดเออเพิ่นก็ดำยังบ่ทันละไวเนาะพี่น้องเนาะน้องบูมเพิ่นก็ดำซ่าเดี๋ยวบ่าวกัปตันสิไปซักหลุมไอ้ดำนาก่อนพี่น้องบัดนี้กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเอาอาป่าลุงเนาะพี่น้องกราบสบายดีเด้อเบิดสมองสุบอนสิได้อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ดำนามื้อนี้ก็มีไม้แล้วก็ก้าพี่น้อง <laughs> ดินแข็งดินแข็งซักให้มันเป็นหูก่อนพี่น้องเอ้ย
มันเอาห้อนหัวปูมือแล้ววะ
เอออืมซักเป็นหูก่อนคอยเอาก้าลงหน้าเบิกใหม่พี่น้องเอ้ย
น้ำบ่อยู่
หน้าเบิกใหม่หน้าเบิกใหม่น้ำยังบ่อยู่เขาเฮาสิบ่ตายบ่นอบานนี้ย่านเขาตายเด้พี่น้องเอ้ยแหงอีหลีโอ้ตายแท้เขาตายแท้พี่น้องคันพ้นบ่ตกมาห้ำนี่
แน่นอนบ่
อืมตายแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย คันออกไปฮอดช่วงดินอ่อนๆก็ไคอยู่ดอก ช่วงนี้ดินแข็งหลายช่วง หาปักใส่หมองดินมันอ่อนๆนำ
ยังไงว่าหมอมันแห้งแห้งฟ้าด้วยเหรอ ฝนตกมาห้ามจังดำเราได้
อืม ดำใส่กระตายเนาะ
เออเอามันอ่อนๆลงมาแถวนั้นแหละ มันแข็งฟ้าไว้ คนมาคุยในแรงมืออื่นก็ดำได้นะ
เห็ดหน้าปีนี้ Amazing ขนาดพี่น้อง
อยู่ก็ได้ซัก ผมก็ได้ดำ
โอ้ไข่อยู่มันอ่อน เป็นดินเหนียวพี่น้องมันอ่อนอยู่ โอ้ยดำหน้านี่ย่านคำตับอยู่พี่น้อง ดำหน้านี่ย่านคำอยู่พี่น้องเอ้ย ดำไว้บ่ได้พี่น้องหน้าพุง
เอออัดหัวโปมือ
เออ ดำลงบ่ได้บีบอ้านหัวปูมืออีกบานเนี่ย
เดียวขับปากบ่
อืม โอ้เพิ่นออกมาบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ บ่
เออ ไปตามเรื่องนั่นแหละพอกลับบ่ มันถึงเวลามันห่อนนี่บ่จัก อัดหัวโปมือเด้อลูกเด้อตัวนั้นมันผง
เออ วิธีดำหน้าผงพี่น้อง
จะมันตายเด้อ
วิธีดำหน้าผงนี่ดำลงก็ต้องเอามืออัดอัดหัวปูมือไว้อัดหากก้าไว้พี่น้อง ย่านเข่าตาย เฮ็ดดีที่สุด พยายามทุกทาง
มาห้อยให้ใครแน่มือแรง
ยอมทุกๆทาง
มาตกบ่แห้งปานใดก็มาหนทางมากอะอยู่แล้ว
เก็บเอาไว้คนเดียว ไผก็บ่เห็นค่า ไผก็บ่เข้าใจ คนฮักก็เบิดใจ บ่เหลือไผเลยอีหลี
ว่าสิเอารถเมื่อน้ำบ่ บ่เพิ่นว่าสิเอาไว้ให้ลูกเพิ่นว่า
เออรถ
เออเอาไว้ให้ลูกแล้วเอาไปหยังวะ
รถเพิ่นเด้น่ะ
บ่
เออ
ใช้สโลดเพิ่น
รถเพิ่นพูน เวฟคันหนึ่ง
เฮ้ยรถก็ซื้อใหม่เนาะคัน
เออ หน้าแนวนี้มันกระดำไปน้ำพอนไปน้ำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปนำบ่
เออ มันจังบ่ซิง
นั่นแหละ โอ้ยฝนก็มา มาตก
ตกมากันยังไคเนาะมื้อแรงเนาะ
อืม
มาโห้ยนี่นะ คันบ่โห้ยตายเด้นี่
ตายแล้วคันไปผิดนี่
เออ
คิดว่ามันสิโหยอยู่ติเพิ่นอะไรแหละ บ่โหยก็จำเป็นโดดน้ำมาใส่แหล้ว
เออ
ก็ตาย บกไวแท้ๆ กินบ่ทันอิ่ม
สายโตโยถึงบ่ละบาด
เออบ่ถึงก็หามาให้มันถึง ร้อยเมตร ร้อยเมตรแต่หันมาหันมันร้อยปลายอยู่แล้วคนนี้มัน โอ้ยตกมาใหายก็ซะเถอะ แรงสิบ่ตกบ่ คืนนี้ก็บ่ตกเลยนะ
มาเด้อพี่น้องดำหน้าซอยบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย
หลายเจ็บแอวบ่ เจ็บแอวก็เจ็บ อ้าบัดมาพุงบัด สามไห้เบิกใหม่จ้าสิได้จักเถอะตัดเลย
สิได้กลัวบ่ทันระเบิดอยู่ดอก
เดี๋ยวเป็นหน้าเหือนี่
อืม
งาม เจ้า
จักแลคุยฝุ่นก็บ่มี
คือขี้ควายเติบแล้วได้นี่
เออ
นะขี้งัวขี้ควาย
ใครอยู่ดอกมีฝุ่นแน่
ให้เพิ่นใส่ที่นักๆแน่หน้าสามไห้ เอานักๆนั่นเด้อเฒ่า
มันเป็นหน้าใหม่เนาะ
เออหน้าใหม่
อืมฝนก็เริ่ม โปรยปรายลงมาแล้วจักหน่อยพี่น้องเอ้ยสิตกแฮงก็บ่แฮงสิค่อยก็บ่ค่อย
ดีแหละแหละ
มะยอมมาแยมมาน่องมาแน่งมับ
ดีแหละแหละโอ้ยไข่
<laughs> มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี